หู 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 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ หลังจากที่ฝนตกตอนเย็นนะคะ ตกหนักมาก วันนี้เราก็ลงมาคลองกันนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลยอะ่ะ นั่นเจอสวิงแล้ว หยิบสวิงแล้ว หุย ปลาอะไรอ่ะ หุยนี่ทุกคน มีการตักปลาอีโก้นะคะ นี่ปลาอีโก้ละหนึ่งตัว หุยสุดยอดว่ะ
น้ำมันจะขึ้นเลย
อุ้ย ได้แล้วโอ้ดู ตัวสวยด้วยอ่ะ เนี่ย อีโกอีกแล้ว เอาไม่กล้าจับ เดี๋ยวโดนตำ
เปล่า
อะไรอ่ะ อุ้ย ไฟกระพริบ อะไรอ่ะ
ของดี
ของดีอ่ะไหนดูเว้ยอุ้ย อุ้ย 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 ตักได้ด้วยอ่ะเนี่ย อุ้ย นี่ อุ้ย นี่ปลาอุก เฮ้ย มันตักให้ได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ย เอา
จะขึ้น
อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ย เก่งว่ะตักปลาอีโก้ได้ด้วยอ่ะ อ่ะ ไป เจออีกแล้ว อย่าเอ็ด อย่าเอ็ด อย่าเสียงดัง <laughs> ยุกยิกก็ไม่ได้ โอ้ นี่ตัวใหญ่เปล่าวะโอ้ย ไซส์สวยนะเนี่ย เนี่ย
พอจับปุ๊บแม่งสะเทือนปุ๊บแม่งไปหูลูก
ถึงได้บอกไงว่า ห้ามยุกยิกอ่ะ ได้ไหม เฮ้ย
โอ้โห หาย
อีกตัว อีกตัว หาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหาของแปลกให้ดู
แปลกจริงเปล่า
อันนี้ทำไงแปลกไม่จริง อันนี้จะแปลกไม่จริง อันนี้ของเคย
โอ้ย โอ้โหสองตัวเลยอ่ะ โอ้ยดู เก่งเว้ยตักเดียวสองตัวมันอยู่คู่กันเหรอ
ครับ
กุ้งอะไร ตัวเล็กตัวใหญ่อุ้ย อุ้ย อุ้ยทุกคน มี กุ้ง โอ้ ดึงแหลน โอ้ยนี่ ได้แล้วอุ้ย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  เฉียดกันเกือบ ได้กุ้งหลวงหนึ่งตัว โอ้ โห โอ้ อุ้ยไอ้บู อุ้ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ เนี่ย ตักไอ้บูได้หนึ่งตัว ตัวนี้ประมาณ 6-7 ขีดได้ ได้กุ้งอีกตัวนึงแล้วค่ะทุกคน ตัวที่สองแล้วนะคะเนี่ย โอ้ย ตัวนี้ใหญ่มากเลยอะดู
ตักปลาบู ตักปลาบู ตักปลาไอโก้
ดูผลงานของเราค่ะ นี่ ปลาอีโก้ ตัวสวยๆเลยนะคะเนี่ย ได้ปลาอีโก้มา10 กว่าตัวได้มั้ง นี่ แล้วก็ปลาอุก <laughs> ได้ปลาอุกมาตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ค่ะทุกคน ได้กุ้ง ได้กับข้าวแล้ววันเนี้ยไหนวะ นี่ ได้กุ้งมา2ตัว กับปลาอีโก้ แล้วก็ปูอยู่ในนี้3ตัว นี่ค่ะปลาบูไซส์สวยอีกแล้วอีก2ตัว